ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอนาเชือกก็ใช่น้องๆเล่นเกมนะครับผม เตะบอลชนกล่องนะครับไปเริ่มกันเลยครับ
ยอมแย้ เลือกอะไรลูกเลือกเลย
ถุงมืออ้าวถุงมือป่ะ จัดไปครับเย้
เอาอะไรครับ
เย้
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอะไรลูกอยู่เลย ค่ะ
เย้
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอาอะไรลูกเอาอะไร เอาถุงมือโอเค
เอาลองมึงเลยใส่ได้เลย
อันนี้เบอร์อะไรไป
น้อง อีกละ เจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
เย้ เอาอะไรเอาอะไรไปเลือกเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกสิบเจ็ด
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเย้ หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่โอ้ยหนึ่งสองสามโอ้ยใครไวกว่าก็ขาไปนะครับนี่เลย ว้าวนี่นะครับผม เย้ ยินดีด้วยครับผม
เย้ใครได้บ้าง เย้ เดี๋ยวเสื้อเปียกใช้ให้ถ้าไม่พอ เดี๋ยวเราเก็บขยะ
ตอนนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วนะครับผมเราเหลือเสื้ออยู่สามตัวนะครับจะให้น้องยิงลูกโทษนะครับใครยิงเข้าก็ได้เสื้อไปเลยครับจะไปครับ
อ้า หมดแล้ว
โอเคโอเคโอเคเจอกันเจอกัน หนึ่งครับ
เชือกเปิดขายไหมครับ เย้
แจ็ค
แจ็ค มาหาอีกนึงนะครับ
ครับ
จ้า มวนบ้ามวนบ้ามวนบ้า
ขอบคุณ Minimall เอฟ ซี X O I O X Sport นะครับที่สนับสนุนพวกเราทุกๆคนนะครับผม เย้